บ้านระเบิดแล้วจะทำยังไงอ่ะเพื่อน ก็ไม่รู้ รถหนีดีกว่า บ้านระเบิดเลยโอ้ย เพื่อนเพื่อนเพื่อน นายกล้อทำไมเพื่อน อยากลกยกล้อฉันขึ้นไปใหม่เลย เอ้ยยกล้อเลยยกล้อให้ดูไอโอ้ยมันชนอะไรอ่ะ ไอเพื่อน โอ้ยมันตรงไหนเนี่ย รถชน เอ้ย เอ้ย เออมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไอ้เพื่อนตื่นได้แล้ว ตื่นได้แล้วเพื่อน เพื่อนไม่เป็นอะไร เพื่อน เพื่อน ไม่เป็นอะไร โชคดีหน่อยที่ฉันเห็นอะไรก็ไม่รู้อยู่ตรงพื้น ไม่เป็นไร เอาไปฟื้นฟูเองดีกว่า นี่เนี่ย เอ้ยมันเกิดอะไรขึ้น เพื่อน ว่าไง นี่มันอะไรใหญ่มากใช่ เราขึ้นไปดูแม่เพื่อน ไป เราจะขึ้นยังไงเพื่อน มันขึ้นก็ไม่ถึง ก็ปีนไง ปีนยังไงเรา เออใช่ไปเอาประตูเร็ว ได้เพื่อน เดี๋ยวฉันรอตรงนี้นะเพื่อน โอเค เดี๋ยวฉันไปทำงานโอเค เดี๋ยวฉัน ยืนรอนายนะโอ้ยตะคริวตะคริวก็นั่งโอเค อ่าไปเลยนะเพื่อนโอเค ไปเลย เย็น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 โอ้ยเจ็บเข่าโอ้ยเจ็บหัวตีลังกาแปดสิบล้าน องศา โอ้ย ไปเอาประตูดีกว่า เอ้ยเจ็บขาก็เจ็บไอ้ย โอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นไม่ไม่ ไม่ไม่ช่วยด้วยเพื่อน ซอมบี้หิวข้าว กินตะคิว เอาประตูแล้วไปหาเพื่อนดีกว่า ยกไม่ได้ ต้องลาก ไอ เอ้ย ไอ เอ้ยเพื่อน ฉันได้ประตูแล้ว <gasps> นั่นมันอะไร เพื่อน นายกิน เกล็บมาหรือเปล่ามันปื้นตัวใน ที่หลังนายกินดีๆด้วยนะ ทำเสียงเลยฮะ เอ้ยช่วยด้วยอ้าวอ้าว พี่ เอ้ย กินประตู เกิดอะไรขึ้นฮะ กินไม่ลงนะ กินดีๆ ไม่ ฉันกินไม่เป็น โอ้ไม่ ไอ เออซอมบี้วิคัมมิ่ง เจ็บตาเกล ไอ้เพื่อน เอ้ยนายเป็นอะไรอ่ะ โอ้ยอยากกินมือฉันหนีดีกว่า ตีลังกา ฉันมีปืน ฉันจะยิงนาย ตายซะเถอะ ยิงโดนแล้ว นี่แน่ทำไมต้องฉันต้องฆ่าเพื่อนฉันด้วย หรือว่าฉันต้องยิงตัวเองนะ ฉันก็ไม่รู้ ไอ้ ยิง ไม่โดน อยู่ข้างบน ไม่ ไม่ดีแกจะต้องตาย ไม่ ทำมันเลยเธอ ลงมาเร็วๆดิ ไอ้ก็โทษ โอ้ yeah.
พูดด้วย ไป เกิดอะไรขึ้นอ่ะ แล้วนั่นมัน potion อะไร นี่เน่นี่เน่นี่เน่พังเลย ตายซะ ช่วยด้วย ฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ จอยอิ่มได้ไงเนี่ยโอ้ แซ่บเหลือเกินอร่อยเหลือเกินไม่ต้องเปลี่ยนเป็นซอมบี้แล้ว มาเราจะเปลี่ยนเป็นซอมบี้เพราะว่าเราอาจจะได้ของที่ดีกว่านี้ เย้ฮ่าฮ่าเย้ ใช่ความคิดที่ดี ความคิดที่ดีของตาดาตาดาดาตา กลับไปเป็นเหมือนเดิมซะพวกซอมบี้ จะเก็บมีหมดจะจะเคลียร์จะไม่ให้มีใครรู้ ว่า เกิดอะไร ไม่มีใครรู้เลยว่าฉันคือสัตว์ประหลาด นี่มันนี่มันอะไรนี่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  นี่มันที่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 ไหนไหนไหน ช่วยดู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 ด้วยดูดูด้วย ไม่มีใครช่วยเจ๊ฮ่าฮ่าฮ่า เจอ ฉันพอผมพร้อมรับคำสั่งแล้วคือครับ เอ้าได้ ไป ฆ่าพวกมันให้หมด ลาบ ลาบะสบา ฉันจะกิน ว่า พวกเรารู้ว่า มันตรงอยู่ตรงนี้สงสัยเราต้องไปแล้วแหละ ฉันพวกเราฉันไม่รู้นะเพื่อน ตรงไหน โอเค สงสัยเราไปดีกว่า มามันคืออะไร ทำไมมัน เหมือนหม้อหุงข้าวจังเลยอะใช่ โอ้ย อะไรสะดุดขา เออ นี่มันมะเขือเทศนี่นะ โอ้ยมันสะดุดขาอีกละ อัน อันนั้นมันขยับได้หรือเปล่า ไม่ไม่เชื่อสงสัยมันเป็น พวก พวกนี้นี่แหละ เข้าไปแล้วพวกนายไปดู ข้างใน แต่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 หรือเปล่าเนี่ยโอ้ย ไปเลยพวกนาย พวกเราไปเลยเหรออ่า ไม่รู้ว่ามันชื่อที่ไหนอ่ะ โอ้ my god ดูข้างในมันน่ากลัวมาก โอ้ยช่วยจะด้วยอ้าย เย็นเองเพราะว่าเดี๋ยวพวกซอมบี้มัน มัน มันจะหัวขาดขาดขาดอะไรแบบนี้เหมือนแบบนี้ ไม่ขาดไปหมดเลย ฉันต้องกินมันนะ เพราะว่ามันรสชาติอร่อยมาก โอ้ my god นี่มัน ยัมมี่มาก ยัมมี่ที่สุด พอกินหายหมดเลย เนี่ย สงสัยมันน่าจะอยู่ตรงนี้นะ โอเค พวกเรายิง สตันไม่ติดไม่เป็นไร ขับไปเลย เอาไม่ พวกเราถอย สงสัยพวกเราน่าจะทำอะไรพวกมันได้เยอะอยู่นะ เอาไม่มันมีซอมบี้อยู่ในนั้น อ้า ช่วยด้วย ฉันโดนกัด อ้า
เออนี่กิน นี่ปลาหมึก
ช่วยด้วย
เอานั่ง
อ้า
กินได้นั่ง
ช่วย
พี่วายอย่าห่วงเล่นเกมนะ
ยา พวกเรา ระเบิดแล้ว
นะ กินให้เรียบร้อยจะหนีบประมาณประมาณ
อ่า
เยอะนะตาอ้วกอ้วกเลยนะ
อ่า
ข้าวไปในถ้วย
อี พี สองกำลังจะมานะครับ
กินให้หมดกินให้หมด